กำลังจะไปกินห้องอาหาร Cote by Mauro เราจะแวะไปที่ห้อง living room ก่อนค่ะ ซึ่งแขกที่เข้าพักโรงแรมเนี้ย จะได้ เข้าไปใช้บริการห้อง living room ฟรี ซึ่งเขาจะเรียกเป็นกิจกรรมพิเศษว่าซินซินนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีอะไร Lobby ม็อกเทล เขาก็จะผสมให้ใหม่เลย
ชินคอนเซปต์ก็คือเหมือนอยากให้ลูกค้าครับผมมาสังสรรค์กันก่อนที่จะไปดินเนอร์ครับผมส่วนใหญ่ก่อนที่จะดินเนอร์ลูกค้าก็จะไปดินเนอร์กันสักประมาณหกโมงใช่ไหมครับก็เป็นเหมือนชั่วโมงแห่งการดื่มด่ำก่อนที่จะไปดินเนอร์ก็จะมีการ provide ตัวค็อกเทลม็อกเทลแล้วก็คานาเป้ให้ลูกค้า in-house ครับผม
คือมันไม่ มันไม่ได้อิ่มมากที่เนี่ยมันจะแบบเหมือนเป็น snack นิดนึงอ่ะ
Station ก็จะเปลี่ยนไปนะครับตาม occupancy ครับบางวันก็ใหญ่ตามจำนวนคนเข้าพักอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็คือทำสดใหม่ทุกวันครับ
ก็ฟังเขาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะ
นี่จะเป็น Parma ham นะคะ แล้วก็เอ่อ leek นะคะ เป็นต้นหอมทอดค่ะ Enjoy นะคะ
ชอบรสเนี้ยค่ะ เพราะว่าหวานหอมใบเตยดี เป็น refreshing นิดนึง เห็นเป็นสีแดงอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็มีรสชาติใบเตยนะคะ มันจะหอมหอมหวานหวานๆอยู่ในน้ำอันเนี้ยค่ะเริ่มหิวแล้วนะคะ หลังจากกินอันนี้ไปสองชิ้นหิวกว่าเดิม ทิปก็มาอยู่ที่ห้องอาหารโค้ดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอเขาเอาเมนูมาให้เลือกค่ะว่าจะสั่งอะไรดี ที่ดูเมนูแล้วก็คือเอาอันนี้แล้วก็เปลี่ยนเอาเป็นล็อบเพิ่มเงิน แล้วก็เอาเป็น lobster ซีฟู้ดสลัดสไตล์นะคะ green sauce แล้วก็จะมีคาเวียร์นะคะ ดูอาหารที่เขามาเสิร์ฟแล้วกันจำไม่ได้เหมือนกันค่ะ โอเค ข้างบนเนี่ยเป็นไข่ปลาเทรานะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็นหอย อันที่สามเนี่ยเป็นมาการอง แค่ให้เราลองท้องนะคะ เยอะมาก นี่สวยนะคะเป็นมาการอง อันแรกนะคะก็ กินแล้วก็รสชาติคล้ายๆไข่ปลาแซลมอน <laughs> ชอบนะคะ แล้วอันที่สองเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะไอหอยแมงภู่เนี่ย หอยแมงภู่น้ำจิ้มซีฟู้ดภาคผู้ดีอะไรเงี้ย ส่วนอันที่สามนะคะ ก็ที่มันเป็นอันเนี้ยนะคะ black pudding นะคะ มีส่วนผสมของเลือดหมูนิดนึง ซึ่งพอเราที่ไปยุโรปเนี่ย เลือดหมูเนี่ยเขาเอามาทำกับข้าวนะคะ ให้เรากินซึ่งก็เป็น อันที่ทิปชอบด้วย เป็นเมนูที่เขาทำที่ก็มาเป็นก้อนๆทอดมาเป็นอะไรสารพัดอย่างอะอร่อย แล้วก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อมี texture ค่ะ อันเนี้ยเขาก็จะมี green apple slice ตรงกลางเพื่อตัดเลี่ยนนะคะ และข้างบนไอ้ข้างบนข้างล่างเนี่ยก็คือหมากกะลองคือกินแล้วจะละลายในปากทันที อันนี้เขามีแถมนะคะ เมนูพิเศษนะคะ เพราะวันนี้เรามากินหลายคน ข้างบนนะคะเป็นอูนิและข้างล่างเนี่ยก็เป็นเหมือนโนริสาหร่ายทอดนะคะ เป็น feel ญี่ปุ่นอะเหมือนกินอาหารที่ญี่ปุ่นแล้วข้างบนมันมีแบบอูนิอะ นี้นะคะเป็นบทกลอนของนักประพันธ์นะคะ ที่ได้รางวัล Nobel Prize นะคะ เป็นเรื่องของการแบ่งปัน ที่เชฟเขาเป็น inspiration ในการทำขนมปังซึ่งเป็นสูตรของคุณย่าคุณยายเชฟนะคะ เขาจะเสิร์ฟอันนี้ที่ห้องอาหารของเชฟ เดี๋ยวเขาก็จะใช้วิธีการกินในการฉีกกินนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กินกับ olive oil นะคะ ผสมเลมอน จะให้กลิ่นหอมสดชื่นค่ะ นี่ยังไม่ได้เข้า main course ยังไม่ได้เข้าคอร์สทั้งหลายที่เราจ่ายตังค์ไปนะ เข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของปรัชญาความประหยัดอะไรเงี้ย พอกินแล้วรู้สึกเหมือนหนูน้อยขายไม้ขีดไฟ ให้ความรู้สึกว่าเราควรจะกินอยู่อย่างประหยัดนะคะ <laughs> เนื้อมันจะร่วนๆอ่ะ
Grill sauce จะเป็นพาสลีย์ครับผม base
เมื่อกี้พอเราเขาราดซอสน้ำพาสลีย์ลงไปอ่ะ ก็ได้ยินเสียงแป๊ะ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 เหมือนแบบเสียงเวลาไม้มันเผาไหม้ในเตาผิงอะเนี่ยได้ยินเสียงแป๊ะเลยอ่ะ นี้นะคะเป็น appetizer จานที่สองนะคะ หอมอ่ะ เป็นกุ้งนะคะ แล้วก็เป็น sweet wine แล้วก็มี asparagus นะคะ คือพอดมได้กลิ่นแล้วคล้ายๆแบบ lobster bisque อะไรเงี้ย ถ้าเป็นเมนูง่ายๆที่เราหากินได้ทั่วไป แต่อันนี้มันไม่ใช่นะคะ มันอุ่นๆนะคะ จานก็ยังอุ่นเลยค่ะ แบบอบอุ่น มันเป็นกุ้งที่กล้ามเนื้อใหญ่ crayfish นะคะ คือมันตัวเล็กมากอ่ะ อร่อย เขาใส่ไวน์หวานเข้าไป ใกล้จะเข้าสู่ main course นะคะ อันนี้นะคะฟัวกรานะคะ แล้วก็เป็นเห็ด morel นะคะ ซึ่งช่วงเนี้ยเป็นฤดูกาลของเห็ดตัวนี้พอดี เขาก็เลยเอามาทำเป็นเมนูนี้ค่ะ เฉยๆอ่ะ คือชอบฟัวกรากับซอสเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า มันก็โอเคกินได้ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชอบขนาดนั้น อันนี้นะคะเป็น blue lobster นะคะ สังเกตว่าข้างบนเนี่ยจะมีแผ่นบางๆนะคะ เขาสไลด์มันหมูไปแปะข้างบนนี้ อันนี้เป็น add-on นะคะ ก็คือเหมือนว่าถ้าเราจะกินอันนี้ก็คือจะมี dishes มาเพิ่มอีกจานหนึ่ง เขาก็คิด หนึ่งพัน บาทไม่รวม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ lobster สดมากชอบอร่อยมาก แต่ว่าไม่ชอบของเปรี้ยว ก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบไอ้น้ำตรงกลางของเขาอะ จานนี้นะคะเป็น lamb นะคะ ซอสก็มีส่วนผสมของสาหร่ายนะคะ โรยหน้าด้วยถั่วปักอาค่ะ อืม เข้า main course ทันที แล้วก็มันจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึง สดชื่นของตัวหัวหอม มาตัด กับกินถั่วปักอ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ main course ที่เลือกอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือปลาค่ะ เป็นปลาชื่อจอห์นดอลลี่นะคะ ค่ะมาสรุปกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยกว่าจะทาน main course เสร็จนะคะ ก็ทุ่มครึ่งนะคะ จากเมนูอาหารทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ เมนูเฉพาะที่ทานที่เนี่ยที่ชอบที่สุดเนี่ย จะเป็นตัว lamb นะคะ เพราะว่าชอบตรงที่เขาเอาไขมันของแกะมาย่างจนกรอบเหมือนหนังหมูกรอบเลย ซึ่งปกติเวลาเรากินแกะเนี่ยจะชอบส่วนนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครเอาไอ้ตรงเนี้ยมาทำเอาเป็นว่าถือว่าประทับใจนะคะที่นี่นะคะ ก็คือชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบรรยากาศ ความเงียบสงบ ความเป็นส่วนตัว เราก็นั่งชิล กินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แล้วก็ทานอาหารของเราไปด้วยนะคะทิปเลือกของหวานไว้นะคะ เนื่องจาก ทิปไม่ชอบของที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เลยขอทางเชฟว่าทำเมนูที่ไม่เปรี้ยวให้ได้ไหมนะคะ นุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไอตัวข้างบนเนี่ยเป็นใบเนี่ยเขาบอกเป็นใบชิโซะนะคะ ที่ว่าจะมีอยู่ในเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะเดชิโซะเนี่ยเขาก็เอามา adapt ดัดแปลงในการทำเมนูจานนี้นะคะสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะยังไม่จบนะคะ อันนี้นะคะเป็นสี่คำมินิ สุดท้ายนะคะที่เขาให้เรากินก่อนกลับบ้านนอนนะคะ จะได้หลับฝันดีนะคะ ขอกินให้หมดก่อนค่ะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย